แก้หน้าผากแบนสามแบบนี้แบบไหนดีกว่ากัน ฉีดไขมัน ฉีดฟิลเลอร์ หรือใส่ซิลิโคนไปเลย คลิปนี้หมออธิบายความแตกต่างระหว่างการทำหัตถการ สาม แบบนะครับ ในเรื่องของหน้าผากแบนนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ การฉีดด้วยฟิลเลอร์นะครับ การฉีดฟิลเลอร์ก็เป็นคำตอบที่ดี เพราะว่าอะไร เพราะฟิลเลอร์เนี่ยฉีดง่าย สอง ฉีดปุ๊บเติมเต็มเห็นทรงได้เลยชัดเจนทันทีนะครับ ปริมาณก็ไม่จำกัด เพราะว่ามีตังค์เท่าไหร่ก็ใส่ไปได้เลยเท่านั้น ข้อเสียของมันมีอะไร ตัวฟิลเลอร์เนี่ยฉีดแล้วมันก็ค่อยๆยุบไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นสารที่ละลายได้นะครับ มันจึงไม่ได้อยู่ตัวถาวรนะครับ อันที่สอง การฉีดไขมันเติมเต็มใบหน้า มันคือการฉีดสารที่เป็นของตัวเราเองเข้าไปตัวเราเอง ฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิดแพ้ก็ไม่มี เวลาที่ติดเชื้อเป็นไข้เป็นหวัดอะไรมันก็ไม่ค่อยบวม ไม่ค่อยมีปัญหาการฉีดตัวไขมันบริเวณหน้าผากข้อดีมันคือไม่ค่อยเป็นคลื่นด้วยนะ ข้อเสียของมันมีอะไรมีแต่ฟังแต่ข้อดีแล้ว ข้อเสียของมันก็คือต้องใช้เวลาในการพักฟื้นนะครับ มันต้องใช้เวลาในการเซตตัวเข้าที่ คนที่ผอมมากจนเกินไปหรือ lean มากก็ไม่สามารถที่จะเติมไขมันตัวเองได้นะครับ เพราะว่าไขมันที่ฉีดอาจจะไม่เพียงพอ อันสุดท้ายมาถึงตัวสุดท้ายการผ่าตัดนะครับ ข้อเสียของมันเลยหนึ่งมีแผล มีโอกาสที่ผมจะไม่ขึ้นได้โดยปกติเนี่ยผมก็จะไม่ขึ้นในแนวประมาณสองมิลนะครับสองเนี่ยบวมนะครับ ต้องพักฟื้นนาน เพราะว่าเวลาที่เราใส่ตัวหน้าผากไปก็ต้องมีการขูด มีการทำช่องทำสเปซนะครับบนหน้าผาก ข้อเสียของมันก็บอกแล้วแต่ข้อดีของมันคืออยู่ถาวรนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากแก้ปัญหาเรื่องของหน้าผากแบนก็สามารถทักมาปรึกษาหมอได้ที่ YKJ Medical Clinic พระรามเก้า ซอย ห้าสิบเจ็ด นะครับ หมอยินดีคำปรึกษาทุกๆเคสที่นัดกันมาก่อนนะครับ